สวัสดีครับ หนุ่ยชัยวัฒน์จากช่องหนุ่ยแจ่มใสนะครับ วันนี้เรามี ลูกชายสามคนตัวใหม่จะมาส่งครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปรับถึงที่เลยนะผม เอ๊ะ รอเพื่อนมาเพื่อนยังไม่มา ไปดูกัน
จ้ะไซส์นี้จ้ะ
อ่ะ เจอเพื่อนเดียแล้ว เดี๋ยวเราจะมารับของกันที่นี่ <laughs> กล่องนี้แน่ๆเลยวางอยู่หน้าบนทัน
เอาของใส่ ถ่ายก่อนปะ
ได้
ถ่ายเลยยัง
ถ่ายแล้ว
โอเคค่ะ
โอ้ยสัญลักษณ์ให้ชัดเจน
กล้องหน้าหรือกล้องหลัง
มันมีกล้องเดียว
กล้องหน้าเหรอ
ต้องโทรหาพี่ไหม
กดกระดิ่งดิ นู่น
กล่องนี้ชัวร์ๆเพราะมีโลโก้อยู่หุ่นยนต์
เดี๋ยวไปเอาของในบ้านเขาเดี๋ยวรอเขามาแป๊บนึง เฮ้ยใช่หรือเปล่าวะทำไมเหมือนกล่องมันเปิดแล้วเลย
ใช่สัญลักษณ์หุ่นยนต์และนั่นหุ่นยนต์มือหุ่นยนต์ใช่เลย ถึงบ้านที่จะมาเอาของกันแล้วนะ
อยากดูด้วยอ่ะ อ๋อ เพราะไม่งั้นมันไม่เห็น
ถึงบ้านที่จะมาของแล้วเดี๋ยวเรารอเขามาอย่างตื่นเต้นแต่เราเห็นกล่องแล้วแหละ จริง คนที่
เอ้ยมานะเดี๋ยวโทรให้
เขาคงกดแกะดูหรือมั้ง ไม่ใหญ่มากเอาขึ้นมอเตอร์ไซค์ได้นะ
ได้เหรอหน่วย
ได้ ใช่ใช่เดี๋ยวรอ
ฮัลโหล มาแล้ว อ๋อ โอเค กลัวเดี๋ยวเขาจะว่ามาขโมยของ เอาวางเลย อยากจะเดินเข้าไปดู
อืมใช่อยู่แค่ตรงหน้ายังลุ้นเหลือเกิน
มาแล้ว
ดีครับผม
<laughs> สวัสดีค่ะ
นี่อันนี้
กล่องเดียวเหรอ
พี่
ใช่
แหม
อนาคตอาจจะมีสั่งอีกได้ไหมอ่ะ
ได้
แล้วบอกใหญ่โต
ใหญ่นี่
เฮ้ยใช่จริงด้วยเดียวมันเป็นอันที่รวมร่างกันได้
อ้าว
อึ๊บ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 
ใช่พี่มันมา
เป็นไงบ้าง
พี่นุ้ยสวัสดีครับผม
ตอนแรกผมก็ไม่รู้
มันสามตัวต่อกัน
ใช
ใช่
่
สาม
แล้ว
เออตอนตอนแรกมาเฮ้ย
ตัวต่อกัน
โอ้ยใหญ่มากเลย
ทำไมมันแพงจังว่าพันห้า
ตกใจเลยตอนแรกคิดว่าสั่งผิด
ใช่ใช่ใช่เพราะมันมีอันรุ่นเล็กอันรุ่นเล็กมันจะรวมร่างไม่ได้ผมต้องเป็นอันนี้
มันมีแบบสองตัวรวมสามตัวรวม
นี่ สวยมากเลย
กูดีใจสั่งถูก
เออเดือนหน้าจะมีอีกนะพี่
ได้
พี่วุฒิกลับไง
ครับผมได้ได้ขอบคุณครับผม
ไปไก่ปี้อะ
โอ้โห
เอานี้กลับเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
ก็ต้องเอาแท็กซี่กลับเลยไงไม่งั้นหนุ่ยมันจะกลับยังไงอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอเคโอเคโชคดีโชคดี
ขอบพระคุณขอบคุณครับผม
เราก็ว่าแล้วว่าไอเบียร์มันจะเล่นเหรอไม่นะเออหนุ่ยใช่ไหมเนี่ย
ไป
ได้ได้ครับผมเดือนหน้าสั่งอีกนะผม
เจอกันพี่วุฒิ
เออเออเออ
สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
เดียวโทษนะคะ
เปิดข้างนอกได้เลยเปิดข้างในไม่ได้
อ๋อ
อะไรนะ
เปิดข้างนอกได้แต่เปิดข้างในไม่ได้
อ๋อ เรานั่งข้างหน้าก็ได้
เลยนะเออ
หรอ
ได้แล้ว
ต้องใส่ตรงนี้
กล่องใหญ่มาก เอ้ย ในที่สุดเราก็ได้มาแล้วนี่ มาจะหยิบให้ดูทีละชิ้นได้แล้ว เฮ้ย นะ อึ๊บ อึ๊บ ต้องเทอ่ะ อึ๊บ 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 โอ้ย อุ้ยมีของแถมมาให้ด้วยฮีโร่
แถมอะไร
อ่ะให้อันนี้
นี่คือ เลโก้
โอ้ยอันนี้การ์ด
อันนี้
สติกเกอร์อุ้ยนี่ก็การ์ดการ์ดหรืออะไรอ่ะ รถ รถรถใช่ไหมแล้วมีกล่องเหล็กด้วยนี่
ใช่ไปกล่องไว้กล่อง
อ่ะเอาไปให้ด้วยฮีโร่
โอเค
อันนี้อ่ะ อันนี้การ์ดเดี๋ยวขอแกะดูก่อนแต่ให้ฮีโร่นะนั่นเองนะอยากเห็น
ว้าวมีกันนี้ด้วย
เอ้ยมีอีกเหรอ
เยอะมากๆเลย
ไหนไหนเกิดนี่โอ้เขามีของแถมมาให้ด้วยเพียบเลยดูดิ ไหนไหนดูรถนี่ดูอ่ะ เดี๋ยวขอดูการ์ดหน่อยอยากเห็นการ์ดหน่อย อุ้ยการ์ดโคตรเท่อะ นี่ ให้การ์ดมาด้วยเท่มากอ่ะ โย นี่มาดูทีละตัวเราต้องดูสีแดงก่อน Rescue Engine สามสีเลย สีแดงกับสีชมพูเอ๊ะ ขาวมั้งเนอะนี่สีแดงกับสีขาวฮีโร่ ส่วนอันนี้เป็นสีน้ำเงินเหมือนจะเป็นหัวหน้าฟังภาษาจีนไม่ออกนะดูได้ส่วนอันนี้ สีเหลืองกับสีดำ โอ้ดูตัวใหญ่มากฮีโร่ อะไรนะ Rescue Fight Giant Server Rescue Engine ตัวนี้ชื่อว่าอะไรอ่ะ อ๋อ ตัวนี้ชื่อ Rescue Fight Giant Server อืม ส่วนตัวนี้ชื่อ Blaze Cat Giant Server ฮีโร่มีชื่อของล่างเลย เนี่ย แล้วก็ตัวนี้ชื่อ Sky Hover Giant Server โอ้ยตื่นเต้นน่ะ <laughs> ตัวใหญ่มากไอ้ฮีโร่ โอ้ย อ่า เรามาแกะตัวไหนก่อนดีนะ ฮีโร่อยากแกะสีไหนก่อน สีแดงนะ อ้าว สีน้ำเงินเหรอ อ่ะ ตามใจฮีโร่แกะสีน้ำเงินก่อนก็ได้ สีน้ำเงินสวยเนาะ อุ๊ย แกะขาด เดี๋ยวนึงแปลกันไกลก่อน จัดจัด อาแมว Sky Hover Giant Server โอ้ฮีโร่แค่ดึงก็อลังการเลยว่า อุ้ยโคตรเท่ โคตรเท่เลย คืนนี้จะนอนกอดทั้งคืนเลยนะ อ่ะ ต่อไปแกะสีแดง สีแดงชื่อ Rescue Fight สีแดงกับน่าจะเป็นสีขาวแหละ แต่เขาก็มีไฮไลท์เป็นสีชมพู นี่ เฮ้ย ของสีแดงฮีโร่ก็เท่นะดูดิ เป็นกระบวนการห้าสีของประเทศจีนนะ นะ เดี๋ยวเรามาแกะสีเหลืองเป็นสีสุดท้าย กล่องไม่รับประกันความคมจริงๆด้วย มาจากจีน อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้โห สีเหลืองก็ดูดุดันมากเลยฮีโร่ อันนี้ชื่อ Blaze Cat อุ๊ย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  ชิ้นส่วนตรงเอวหลุดหลุด โอ้ยเท่มากเลย โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวขอคืนนึง แต่ตอนนี้ขอแกะนี่ก่อน
ก็
ใช่ แกะก่อน ประกอบเลยประกอบเลย โอ้โหเขาจะมัดอะไรลึกลับซับซ้อนอย่างนี้วะเนี่ย เทออกมาหมดเลยก็ได้ฮีโร่จะได้ดูง่ายๆไง อ่ะแม่หนุ่ยใช้วิธีตัดแล้วกันนะ ยอมแพ้ อืม อืม ก็หยิบใส่เข้ามาในกล่องสีแดง โอ้ มีคู่มือให้ด้วยนี่หว่า ไม่เห็น สีแดง โอ้ สีเหลืองใส่มาซะแน่นเชียว อืม มันก็คู่มือของตัวสีเหลือง
ใส่ไม่เข้า
อืม ได้ปะ
ไม่ใช่มันดึง
นี่คือชิ้นส่วนเอวของสีเหลือง ตัวสีดำเท่นะฮีโร่เนาะดูดิ <coughs> มีตัวสีดำเท่เนาะ <coughs> สีน้ำเงิน <coughs> สีน้ำเงิน โอ้นี่ของตัวสีน้ำเงิน โอ้ยฮีโร่หัวร่างรวมโคตรเท่เลยฮีโร่ดูดิ อืม เอาไม่ออกเดี๋ยวพรุ่งแงะไง วันนี้คลิปแกะกล่องก็จบเท่านี้นะครับผม แล้วพรุ่งนี้เป็นคลิปรีวิวเล่นนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย